ผืนธงสีน้ำเงินเข้มนี้ก่อนนะครับ ผืนธงสีน้ำเงินเข้มนี้สโมสรของเรา มีความหมายบ่งบอกถึงความเป็นปึกแผ่นของมวลสมาชิกความมั่นคงของสโมสร นะครับ สมาชิกของเรามีหกร้อยกว่าท่านแต่ถามว่า ทำไมมาบางตาเหลือเกิน มาอย่างนี้นะครับถือว่าทุกท่านโชคดีที่สุด ถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิกของเรามาทั้งหมดมาประชุมกันพร้อมกันหกร้อยกว่าท่าน โอกาสที่ทุกท่านจะขึ้นมาฝึกนั้นยาก เหมือนหลายๆจังหวัดต้องจองคิวกันเป็นหลายเดือนกว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นเวทีแต่ของเรานี่สบายมากครับมาทุกครั้งมีโอกาสได้ขึ้นเวทีทุกครั้งหรือบางครั้งเราไม่อยากขึ้นก็จะมีคนเชิญท่านขึ้นมาโดยที่ท่านไม่มีโอกาสได้ตั้งตัวนะครับซึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกการพูดแบบฉับพลันแต่ตรงนี้เรียนไว้นิดนึงนะครับสำหรับ ท่านผู้สังเกตการณ์ถ้าหากว่าท่านยังไม่ผ่านบทที่หนึ่ง ทางสโมสรของเราก็จะไม่เอาท่านมาฆ่า ให้ท่านได้มีโอกาสเตรียมตัวนะครับท่านผ่านบทที่หนึ่ง ถึงจะมีโอกาสฝึกในเรื่องของการฝึกพูดแบบฉับพลันซึ่งการฝึกพูดแบบฉับพลันนั้น ท่านต้องฝึกตั้งใจฟังนะครับซึ่งอีกสักครู่ทางท่านประธานการฝึกพูดแบบฉับพลันจะมาแจ้งวัตถุประสงค์อีกทีหนึ่งว่าฝึกพูดแบบฉับพลันนั้นได้ประโยชน์อย่างไรนะครับมาดูในด้านสัญลักษณ์กันต่อนะครับอักษรย่อตัว ที อยู่ตรงกลางจุดธงนั้น ย่อมาจากคำว่า Toastmasters International ซึ่งเป็นหลักสูตรต้นแบบนะครับก่อตั้งโดยดรราฟซีสมิธลีประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลักสูตรที่นิยมกันทั่วโลกนะครับช่อดอกทองกวาวสองช่อบ่งบอกถึงสองความหมายนะครับความหมายแรกนะครับเพื่อระลึกถึงสโมสรฝึกการพูดแห่งลานนาไทย ทำไมถึงต้องระลึกถึงนะครับเป็นเป็นสโมสรแม่ของเราซึ่งเราก็ได้รับคำแนะนำมาจากสโมสรนี้อยู่โดยตลอดสโมสรแม่ของเรานะครับอีกอย่างนึงคือดอกทองกวาวนั้นเป็นดอกประจำจังหวัดเชียงใหม่ นะครับส่วนอีกช่อหนึ่งนั้นบ่งบอกถึงมวลสมาชิกของเราที่มาฝึกแล้วเบ่งบานนะครับค่อยๆเบ่งบานขึ้นทีละดอกทีละดอกแล้วนำความรู้นำความสามารถที่ได้ฝึกจากสโมสรของเราไปรับใช้สังคมหรือแม้กระทั่งใช้ในชีวิตประจำวัน ยี่สิบเก้า กันยายน สามเก้า คือวันก่อตั้งสโมสรฝึกการพูดเชียงรายวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนคำขวัญที่ว่าพัฒนาการพูดพัฒนาความคิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่านั่นเอง เจ้าหมูน้อยตัวนี้ท่านผู้สังเกตการอาจจะสงสัยว่าเอาขึ้นมาทำไม เป็นรางวัลหรือ ไม่ใช่นะครับถ้าหากท่านใช้คำฟุ่มเฟือยนะครับเราจะพยายามฝึกให้ท่านพูดใช้ภาษาให้ถูกต้องท่านเอออ้าแต่ละครั้ง ท่านจะมีโอกาสบำรุงเจ้าหมูน้อยคำละหนึ่งบาทนะครับเออหนึ่งบาทอ้าหนึ่งบาทนะคะนะคะนะครับมากเกินไป ถ้าหากท่านไม่ทำหน้าที่พิธีกรไม่ทำหน้าที่ ประธานการฝึกพูดแบบฉับพลันสิบบาทสิบคำต่อสองบาท นะครับนะฮะเกินไปนะครับถ้าหากท่านทำหน้าที่ ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาในการพูดยาว ยี่สิบคำสองบาทนะครับโดยเฉพาะคำว่าเอออ้านั้นพยายามให้หายไปนะครับถ้าหากมันไม่หายก็พยายามปรับไป